วันนี้อาจจะมาคุยในเรื่องของสิ่งที่เขาบอกว่ามันไม่มีจริงนะคะ แต่ว่าเราก็ยังไหว้กันอยู่นะคะ บางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะ ก็คือเรื่องของซุนอู่คงนะคะ หรือว่าเทพเฮ่งเจียนะคะ ได้ไปหาข้อมูลมาบ้าง แล้วก็ดูจากประสบการณ์นะคะ สิ่งที่เคยพบเจอกับตัวเองนะคะ ไปเชื่อว่าเทพองค์นี้มีจริงนะคะ ถ้าใครยังนึกท่านไม่ออกนะคะ ก็คือเทพลิงนั่นแหละเฮ่งเจีย ในเรื่องก็จะมีพระถังซัมจั๋งใช่ไหมคะ แล้วก็ดูแลพระถังซัมจั๋งเพื่อที่ให้ท่านเนี่ยเดินทางจากจีนนะคะ มาที่ชมพูทวีปมาที่วิทยาลัยนาลันทา เพื่อที่จะไปเรียนรู้นะคะ ไปเอาเรื่องเกี่ยวกับพระไตรปิฎกนะคะ กลับมาที่จีนนะคะ เพื่อมาถ่ายทอด แต่ด้วยประสบการณ์ของบายแล้วนะ คนจีนเนี่ยเขาจะไม่รู้จักเฮ่งเจีย เขาจะไม่รู้จักซุนหงอคง เขาจะเรียกว่าซุนอู่คง ถ้าพูดคำว่าซุนอู่คงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้ในเรื่องของการที่จะต้องไหว้คู่กับพระแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็พระถังซัมจั๋ง ซึ่งคนจีนเนี่ยไม่ได้ไหว้พระถังซัมจั๋งเลยนะคะ แต่ว่ากลับกลายมาเป็นที่คนไทยนะคะ ที่นับถือทั้งหมดเลยทั้งสี่องค์พร้อมกับม้าด้วยนะ ถามว่าปายไหว้เคยขอพรท่านไหม ตัวปายโดยส่วนตัวปายขอพร ก็ปายเคยไปไหว้ท่านที่เขาสามมุกนะคะ ข้างหลังตรงโซนโซนหนึ่งก็จะมีครบเลยทั้งพระถังซัมจั๋งทั้งม้าทั้งซุนหงอคงนะคะ ทั้งตือป้วยก่ายทุกอย่างก็จะมีอยู่ตรงนั้น เคยไปขอในเรื่องของการเรียนขอเราได้นะคะ ต่อมานะคะปายก็ไปขอในเรื่องของการทำงาน ตรงนี้เนี่ยถามว่าได้ไหมได้นะ วิธีการไหว้ของปายนะคะปายจะใช้ธูปทั้งหมด สิบเก้า ดอกค่ะ แล้วก็มีน้ำส้ม มีนม ก็มีน้ำชา น้ำเปล่านะคะ แล้วก็จะมีผลไม้นิดหน่อยเพื่อเอาไปถวายท่านนะคะ แล้วก็ขอพรทีละเรื่องนะคะ แต่ว่าต้องขอทั้งหมดนะ ไม่ได้ขอเพียงองค์เดียวนะคะ แล้วก็เท่าที่เคยถามดูนะ ก็มีหลายๆคนที่เชื่อนะคะว่าเทพซุนอู่คงเนี่ยค่ะ อยู่บนสวรรค์ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไหว้พระแม่กวนอิมนะคะ ก็ควรที่จะเชื่อด้วยนะคะว่าท่านเนี่ยมีจริง ซึ่งถ้าเราไหว้พระแม่กวนอิมใช่ไหมคะ แล้วมีซุนอู่คงเนี่ยที่เราไหว้เพิ่มด้วยเนี่ยจะช่วยเสริมในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัญหาทำให้งานที่เราขอเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เราขอเนี่ยสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเดินทางนะคะ ท่านจะช่วยคุ้มครองเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถามว่าจะต้องมีเป็นรูปปั้นหรือว่าจะต้องมีบทสวดไหมเนี่ยไปยังไม่ค่อยเคยเจอนะคะ ถ้าเจอก็จะเป็นการแต่งใหม่ทั้งหมดนะคะ เพราะว่าคนจีนเขาก็ไม่ได้นับถือ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปว่าอาจจะใช้เป็นรูปภาพนะคะ แล้วก็ใช้เป็นจิตในการตั้งมั่นถึงท่านนะคะ อันนี้ตัวไปเคยผ่านมาแล้วนะ ก็ยังอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองดูนะคะ แต่ว่าใครที่เป็นสายแบบฮินดูจ๋าๆนะ แล้วมาขอตรงนี้เนี่ยไปคิดว่าไม่ได้นะคะ ต้องเป็นสายที่มีเชื้อสายจีนด้วยนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ผลไม้ที่ท่านชอบนะคะ ก็ต้องเป็นกล้วยอยู่แล้วค่ะ แต่กล้วยที่ท่านชอบมากที่สุดนะคะ ก็คือกล้วยไข่นะคะ กล้วยเล็กๆเนี่ยแหละ สามารถถวายได้เยอะๆเลยนะคะ ผสมกับน้ำส้มก็ได้นะ บวกกับน้ำส้มนะ ก็จะทำให้เรื่องที่คุณขอเนี่ยดีขึ้นนะคะ ถ้าสมมติว่าอยากไหว้ในไทยนะคะ ที่ศาลเจ้าพ่อเสือมี นะคะ แล้วก็ที่ศาลที่มีองค์เทพจีนเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะองค์เทพที่เป็น สิบสอง นักษัตรนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะไปขอพรได้เหมือนกันนะคะ